ไม่เห็นเขาทำใส่เยอะกว่านี้ตั้งเยอะ รีวิวนะไหม
อร่อยปะ
ใส่เยอะไป อร่อยไหม มันยังไม่เย็นมันเลยไม่เหนียว
มันเละ
เอาแบบละเอียดมากไหม ถ้าเราไม่ปั่นมันจะเป็นชิ้น เด็กไม่ชอบชิ้นก็เลยจะทำแบบนี้ก็ปั่น เติมน้ำตาลลงไป
โว้
เขาบอกว่าประมาณห้าร้อยกรัม
ดู
สูตรนี้มันจะเป็นรส
รสหวาน
หวานอมเปรี้ยว แล้วแต่ใครชอบชิมรสเอาเองตามใจเลย พอเริ่มข้นประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ ทีนี้ เอาแป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะลงไปผสมน้ำเย็นนะคะ แล้วก็คนเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มความเหนียวให้กับ แยมของเรา คนจนกว่าแป้งจะสุก อันนี้ก็ดูจาก YouTube มาเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องรอให้มันเย็นอีกนาน
ไม่นาน
ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น
อืม เยอะ เยอะทั้งที่ที่มันไม่ใช่ชีส